พบกับพวกเราได้ในเบ๊นโบ๊ทฟังเด็กคุย ทุกวันจันทร์พุธศุกร์เวลา 18 นาฬิกาทางช่อง YouTube แค่น้องๆ search ชื่อเบ๊นโบ๊ทฟังเด็กคุย ก็เจอแล้ว อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเอลีหนูอายุ7 ขวบมาจากโรงเรียนสารสาสน์วิเทศร่มเกล้าค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงปุณิกานาคอ่อน ชื่อเล่นชื่อน้องใบหม่อน อายุ8 ขวบ อยู่โรงเรียนบูรณะรำลึกตรังค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงหัตงามการหลักค่ะ เด็กดลุนค่ะป.3 ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสุภกิจแสงสว่าง อยู่ที่โรงเรียนสารสาสน์วิเทศธนบุรีครับ6 ขวบครับ
น้องเบียร์กินอะไรอ่ะ
หมากฝรั่ง ครับ
หมากฝรั่ง อ้าวหมากฝรั่งลวก <laughs> ทิ้งเลยเก็บกินอีกดูสิ หันหน้าเข้าหาแสงได้ไหมอ่ะแล้วหันกล้องอีกด้านหนึ่งไม่งั้นเดี๋ยวต้องเอาแป้งมาทานะถ้าหน้ามืดน่ะ
มันต้องใช้แป้งเรืองแสง
ต้องใช้แป้งเรืองแสงเลยเหรอ
กินไปไม่ได้อยู่คนเดียว
เป็นยังไงอะไอ้แป้งเรืองแสงมันเป็นยังไงอะ
อ๋อเวลาทาแล้วมันก็จะแบบว่าเห็นได้ชัดขึ้นอ่ะหรือไม่ก็ใช้ อะไรนะใช้ไฟฉายก็ได้
ไฟฉายก็เป็นผีอะสิหลอกผีเหรอ
ไม่ใช่ผีไม่มีจริง
เรื่องไหนไม่จริง
ป๊อกชอบกินหมูมากกว่ากินผักเรื่องที่หนึ่งนะเดี๋ยวสิอย่าเพิ่งตอบใจเย็น เรื่องที่สองป๊อกสอบได้ที่หนึ่งทุกปี ไม่มีเพื่อนเพื่อนคนไหนรักป๊อกเลยสักคนเรื่องไหนไม่จริง1 2หรือ3
ข้อ3ค่ะ
โบ๊ทว่าข้อ2แน่ๆเลย
ข้อ2
2แน่ๆเลย
ไม่คิดว่าป๊อกจะสอบได้ที่หนึ่งมั่งเลยเหรอ
บางครั้งป๊อกก็สอบได้ก็ตอนนั้นน่ะดูที่การ์ตูนอ่ะบอกอ่ะเขาเอาไปขโมยข้อสอบใช่ไหมแล้วจากนั้นอ่ะพี่ตาอังุนอ่ะก็ไปสอนป๊อกป๊อกก็เลยได้คะแนนเต็มเลย
จำได้ด้วยอ่ะให้คุณแม่ไปซื้อน้ำมันองุ่นมาหรือยังอ่ะ
องุ่นคืออะไร
แล้วไปดูมาจากไหนเนี่ย
เอาแล้วป๊อกข้อไหนกันแน่ที่เป็นเรื่องที่ไม่จริงครับ
ตัวแววตัวแววตัวแววนี่ยังไงนะข้อ2นั่นเองป๊อกสอบได้ที่หนึ่ง
มีแม่2 คนค่ะทำเงินหาย1,300ค่ะ อาเจียนในห้องเรียนค่ะ
โบ๊ทว่าข้อ1แน่ๆเลย
ข้อ1ดีกว่าข้อ1
ข้อ3ชัวร์ชัวร์ 100% ฟันธง
ข้อ2
ข้อ1ค่ะ
เบ้นว่าข้อ1เหมือนกันนะครับลองมาเฉลยกันดีกว่าว่าเรื่องไหนที่เป็นเรื่องไม่จริงครับ
ข้อ1ค่ะ
มีแม่2 คนเป็นเรื่องไม่จริง เงินหายตั้ง1,300ก็คือเรื่องจริงอะสิ
ทำตกที่โรงเรียนแล้วมันก็หาย
เคยทำตังหายเปล่าน้องใบหมอน
ไม่เคย
หายกี่บาท กี่บาทอะ
5 บาท
เยอะกว่า1,300อีกนะเนี่ย
ไม่ใช่แล้วป๊อก
ไม่ใช่แล้ว
เอา1,300เยอะกว่า1,300เยอะกว่าอีก
เอาเหรอโอ้ยป๊อกไม่รู้นะเนี่ย
มีพี่น้อง5 คน มีสุนัข3 ตัว เคยฉี่ราด
แต่ฉี่แล้วที่นอนคือเรื่องจริงใช่ป่ะใช่ป่ะ
ใช่ใช่
ไม่บอกอย่าไม่บอกยังไม่บอกข้อ 1ค่ะ
หนึ่ง
จังเลย
ข้อ 1ค่ะ
เฉลยก็คือข้อ 2จริง1 กับ 3ไม่จริง1 กับ 3
โอ้ไม่จริงทั้งสองเรื่องแน่
อย่างนั้นน้องเอลิก็มีสุนัข3 ตัวสิครับ
แต่ตายไป1 ตัวแล้วมันกลายเป็นพระเจ้าไปแล้วตายไป1 ตัว
แล้วตายไป1 ตัวแล้วจะเป็นสุนัข3 ตัวได้ไงก็ต้องเป็นสุนัข2 ตัวสิเป็นเรื่องไม่จริงแล้วเป็นเรื่องไม่จริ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 ง
อย่าแกล้งน้องเอลิครับ
โอ้โหสติแตกมึงสติแตกมึง
หนูเคยทานข้าวแล้วหลับคาโต๊ะข้อที่ 2เคยไปแสดงบนเวทีวันเด็ก5 เวทีติดต่อกัน หนูสามารถหุงข้าวเองได้ค่ะ
งั้นเบ้นตอบข้อ 1แล้วกันหลับคาโต๊ะ
ค่ะข้อ 1
โบ๊ทว่าข้อ 1แน่ๆเลยล่ะครับ
ข้อ 2
บอกว่าข้อ 2เป็นไปไม่ได้หรอกไม่ใช่เรื่องจริง
ไหนน้องใบหม่อนลองเฉลยหน่อยสิครับ
ข้อที่ 2ค่ะไม่จริง
จริงด้วยป๊อกถูกด้วยแหละป๊อกถูก หลับคาโต๊ะตอนกินข้าวใช่เปล่า
ง่วงค่ะ
หนูก็เคยหลับฝนตกปุ๊บหนูหลับเลย
น้องเอลิเอาอะไรมานั่นน่ะ
สิ่งมีชีวิต มันคือหมาแก่แล้ว
แก่แล้วถึงว่าหนวดขาวเลยอ่ะดูสิ
มันเป็นสีขนครับป๊อก
เอาเหรอ
ข้อ 1ว่ายน้ำเป็นข้อ 2ปั่นจักรยานเป็นข้อ 3ขับรถยนต์เป็น
ข้อ 3แน่นอน
3ค่ะ
3ค่ะ
เอ๊ะ3เหมือนกันเลย
3ค่ะ
แล้วไอ้ปั่นจักรยานมันเป็นยังไงอ่ะใช้มือปั่นหรือเปล่าอ่ะ
ใช่ใช้มือปั่น
เอ้าไม่ได้ใช้เท้าปั่นเหรอ
น้องเบียร์เฉลยเลยครับว่าเรื่องไหนเป็นเรื่องไม่จริง
ข้อ 3ใครถูกบ้าง
เย้
ข้อ 3
เบ้นถูกนะเบ้นถูก
โบ๊ทก็
หนูด้วยถูกค่ะ
เบียร์ว่ายน้ำเป็นเปล่าว่ายแบบไหนอะว่ายให้ดูหน่อยดิ
ไม่มีน้ำให้ว่าย
งั้นเดี๋ยวป๊อกจะว่ายให้ดูเดี๋ยวป๊อกพนมมือก่อนนะนี่ไงล่ะสาธุ
ไม่ใช่แบบนั้น
ไม่ใช่แบบนี้ ดูสิว่ายกันใหญ่เลย
มีท่าพนมมือ
เอาเหรอ
ใช่หรือไม่ใช่
มันคือสิ่งมีชีวิตละ
เด็กๆกินได้ใช่หรือไม่ใช่อ่ะ
ใช่แล้วครับ
มีขายในตลาดใช่หรือไม่ใช่อ่ะ
ใช่แล้วครับ
ไก่ใช่หรือไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
ปลาใช่หรือไม่ใช่คะ
ไม่ใช่ครับ
อยู่ในน้ำใช่หรือไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่ครับ
หมูใช่หรือไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
เป็ดใช่หรือไม่ใช่คะ
ไม่ใช่ครับ
มีสีแดงใช่หรือไม่ใช่ครับ
ใช่แล้วครับ
แตงโมใช่หรือไม่ใช่
เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
พี่บอสโอ้ยแตงโมจริงๆด้วยโอ้ย แตงโมแตงโมแตงโมเคยกินแตงโมกันหรือเปล่า
เคยค่ะ
ใครชอบแตงโมบ้างครับยกมือขึ้น
เคย
ป๊อกก็ชอบกินป๊อกกินวันละตั้ง5 ลูกน่ะแตงโมเนี่ย
3อย่างที่ชอบในโรงเรียน
ชอบสนามหญ้าค่ะเพราะว่ามันสนุกชอบคุณครูค่ะที่ทำให้มีความรู้ค่ะ
อ๋อชอบโรงเรียน ชอบโรงเรียนเขาทำให้มีความรู้
สนามเด็กเล่น
ไปนอนหลับใช่ป่ะ
แล้วมันก็จะมีสไลเดอร์ให้เล่นนะคะ เพื่อนเพื่อนค่ะเพื่อนเพื่อนของเล่นของโรงเรียนค่ะของเล่นที่โรงเรียน
มีแต่เรื่องเล่นทั้งนั้นเลยอะไม่มีเรื่องเรียนเลยเหรอน้องเอลิตกลงไม่ชอบเรียนเหรอชอบเรียนหรือชอบเล่นมากกว่ากันน่ะ
ชอบเรียน
อ้าวชอบเรียนแต่ทำไมมีแต่เรื่องเล่นหมดเลย3 ข้อ
ก็นึกไม่ออกอ่ะ
ชอบเรือของเล่นที่โรงเรียนค่ะเพราะว่าได้เล่น ก่อนกลับบ้านค่ะ
แต่ป๊อกก็เล่นทั้งวันเลยล่ะ ไปถึงก็เล่นเลยเล่นตั้งแต่เช้าเย็นๆเลยจนกลับบ้าน
ชอบห้องโรงอาหารเพราะว่าอาหารอร่อย
อุ้ยเหมือนป๊อกเลยเหมือนป๊อกเลยป๊อกก็ชอบโรงอาหารด้วยแหละ
ชอบคุณครูค่ะเพราะคุณครูใจดี
ให้แล้วจะใจดีได้ไงอ่ะให้การบ้านด้วยอ่ะ
อ๋อการให้การบ้านไม่ได้หมายความว่าจะใจร้ายเสมอไปนะ
คุณครูก็รักป๊อกแน่เลยให้การบ้านป๊อกเพียบเลยอ่ะ
ป๊อกต้องทำการบ้านด้วยนะรู้ไหม
ไม่ใช่เอามูแต่เล่นมูแต่เล่นมูแต่เล่น
ชอบเรียนโขน
อุ้ยเล่นโขนอุ้ยเก่งมากเลย
น้องเบียร์เล่นเป็นตัวไหนครับเนี่ย
ตัวยักษ์ครับ
อยากดูอ่ะป๊อกอยากดู
ไม่น่าบอกไม่น่าบอกคำว่าเรียน
ไม่น่าบอกเลยละเอ้ยป๊อกรู้แล้วแหละ เดี๋ยวให้คุณพ่อคุณแม่ส่งรูปมาให้ดูก็ได้ อยากรู้อยากดู
เท่มากเลยครับ
อุ้ยแหมเสียดายจังเวลาใกล้หมดแล้วว่าเฮ้ยทำไงดีอยากคุยต่อ
ดีแล้วหนูจะได้ไปฉี่
อุ้ยปวดฉี่ก็ไม่บอกป๊อกอ่ะ
ก็ไม่เป็นไรก็ไปฉี่ก่อนก็ได้
โบ๊ทว่าไม่ว่าที่พวกเราจะชอบอะไรก็แล้วแต่นะครับ ขอเพียงแค่เรามีความตั้งใจเรียน ขยันเรียนหนังสือและเป็นเด็กดีก็มีความสุขแล้วครับ เอาละครับ วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับ ถึงแม้จะเสียดายแต่ก็ต้องไปกันก่อน ไว้พบกันใหม่ในรายการเบ๊นโบ๊ทฟังเด็กคุย วันนี้ขอตัวก่อนนะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย
น้องๆ อย่าลืมติดตามชมรายการทาง YouTube ช่องเบ๊นโบ๊ทฟังเด็กคุย ทุกวันจันทร์พุธศุกร์เวลา 6 โมงเย็นนะครับ น้องๆ คนไหนสนใจเข้าร่วมพบปะพูดคุย meeting สนุกๆ แบบนี้ก็สามารถกรอกใบสมัครเข้าร่วมรายการเบ๊นโบ๊ทฟังเด็กคุย ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ อย่าลืมสมัครกันเข้ามาเยอะๆ นะครับ